โรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 1/1 หมู่ที่ 8 บ้านโนนสำราญ ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล ให้บริการทางด้านการศึกษาแก่นักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตำบลกุดขอนแก่น ตำบลหนองกุงเซิน และตำบลใกล้เคียง เปิดจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โดยมีนายประพฤติพันธ์ชวลี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายคคณปกรณ์อินสอน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม ได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตามหลักการ 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ด้านความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำสะอาด แห้ง สะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง สภาพดี โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่น ๆ สะอาดและไม่มีคราบ ถังขยะรองรับมูลฝอยประจำห้อง สะอาดและมีฝาปิด หรือแบบมองเห็นภายในได้ จัดให้มีการทำความสะอาด และมีการควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุดเสียหาย การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์และสุขภัณฑ์เหมาะสม ใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์สุขลักษณะ ประหยัดพลังงาน ความปลอดภัย หรืออื่นๆ มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ มีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน อุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์ใช้งาน จัดเก็บในที่ที่เหมาะสม ด้านความสะดวก ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าได้มาตรฐาน ปลอดภัย เพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำเพียงพอ เหมาะสม และไม่แออัด มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ หรือมีให้บริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้ เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ด้านความสบาย ระบายอากาศดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชาย หญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการ หรือมีสัญลักษณ์มองเห็นง่าย มีการติดตั้งกระจกหรืออ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอก สภาพทั่วไป จัดได้เหมาะสม สวยงาม มีตู้รับฟังความคิดเห็น หรือระบบออนไลน์สำหรับตรวจและประเมินเพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ